ครับ
สวัสดีครับ ซูโม่จะมา
จะมา
บอกชื่อสัตว์ใช่ไหม
บอกชื่อสัตว์
มีอะไรบ้างที่ซูโม่มีสัตว์น้ำอะไรบ้าง
ปลาวาฬ
ภาษาอังกฤษสิลูก shark ไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ ใส่เลย shark ต่อไป
Seahorse
seahorse
Fish
yes good
Fish
yes horseshoe crab
Horseshoe
star อะไร
Starfish Squid.
squid โอเค ซูโม่แม่ทำน้ำทะเลมรกตนะคะเราต้องเอาตักน้ำวุ้นอันนี้ค่ะ
อะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ขยับให้ พื้นที่ห้องครัวเรามันแคบ หม้อไปทางนี้ กำลังร้อนมันยังอุ่นๆอยู่ลูก ตักใส่นี้
น้องของ
ค่อยๆ น้ำทะเลมรกต เราเทเลยไหมลูก เทใส่เลยไหม อันนี้นะคะน้ำทะเลมรกตนะคะมันเป็นวุ้นนะคะวุ้น
หนูยิ้มหนูแย้มก็
ผสมสี
น้ำทะเลมรกต
อ๋อหนูยิ้มหนูแย้มก็น้ำทะเลมรกตอันนี้นะใช่ค่ะแต่เราจะรอให้มันเย็นนะคะแล้วอีกพักหนึ่งเดี๋ยวแม่ลุงจะไปแช่ตู้เย็นพรุ่งนี้เราน่าจะมาเห็นผลว่าน้ำทะเลมรกตของเรามันจะเป็นยังไงนะคะนี่จำลองทะเลให้เด็กๆดูนะครับ
ใช่ไหม
นี่วุ้นซูโม่ได้แล้วทะเลมรกต อึ๊บยากไหมอึ๊บโว้เอาใส่กระมังไว้สิลูกใส่กระมังไว้ เอา มีอะไรอีกมีอะไรอีก อึ๊บอึ๊บโอ้โหออกมาเป็นแผงเลยเจอตัวอะไรนะโอ้สควีดใช่ไหมคะ โอ้เอาแกะออกก่อนแกะน้ำทะเลออกจากสควีดให้หมด มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก เจออะไรอีกอะไรมันเอายากนะอะไรอยู่ล่างสุด อะไรอยู่ล่างสุด ปลาดาวเย็น เฮ้ยรู้เย็นมือ นี่แม่ลุงแช่ตู้เย็นไว้1 คืนวุ้นก็แข็งเลยเอ้ยไม่ได้นะคะ อะไรนะคะ
แต่เป็นมรกตไม่ตัดได้ไหม
ลองดิ มีน้ำมันเลยเหรอลูก ฝึกกล้ามเนื้อมือ ขยำเลยนั่นแหละ
ไม่เอา
ไม่เอา
ให้เต่าเลย
เออ เราจะได้ไปวันไหน
อาทิตย์หนึ่ง
สนุกไหมซูโม่ ชอบไหมคะ บอกเพื่อนๆดิชอบไหม ชอบ
หนูยิ้มหนูแย้มผักทะเล หนูยิ้มหนูแย้ม หนูยิ้มหนูแย้ม ไม่ได้ทำแบบนี้ทำแบบสีฟ้า
ทะเลของพี่ยิ้มพี่แย้มเป็นสีฟ้าของซูโม่เป็นทะเลมรกตใช่ไหมคะ เอามาเล่นขายของได้อีกต่างหาก <coughs> งานใหญ่ไฟกระพริบมากกว่านี้ไม่รู้ <coughs> ต้องใจมากแค่ไหนในการที่จะต้องเลือกที่จะต้องเก็บเยอะ ยังไงต่อปึ๊บ โอเคเอาหกแล้วลูกโอ้หกแล้ว ค่ะ ได้ค่ะ ได้หมดอะสมมติจะทำอะไรได้หมดตอนเนี้ย
น้ำเป็นสีเขียว
อย่าไปเหยียบที่มันหกลงมานะลูก
แล้ว
อ๋อ